ว้าวสวยมากๆเลยค่ะต้นนี้เพื่อนๆ แตกหน่อเยอะมากๆเลยค่ะดูนะคะเนี่ย เยอะมากๆเลยแตกหน่อเยอะมากทำยังไงไปดูกันเลยจ้า ว้าวสวยมากค่ะ สวยจริงๆค่ะ สีสดสวยมากเลยนะคะสูตรนี้บอกได้เลยสุดยอดมาก สวัสดีค่ะเพื่อนๆดูนะคะ วันนี้กุหลาบแดงก็จะพามาดูต้นบอนสีต้นนี้นะคะ กุหลาบแดงเพิ่งปลูกไปไม่กี่วันนะคะเนี่ย ดูนะคะกำลังแทง หลอดขึ้นมาเนี่ยไวมากเลย แค่ไม่กี่วันเองนะคะ แล้วก็แทงขึ้นมาเนี่ยแตกหน่อแล้วด้วยนะคะเนี่ยต้นเล็กๆนะคะ นี่ค่ะกำลังแตกหน่อขึ้นมา โอ้โหเร็วมากนะคะ แล้วก็เคล็ดลับที่กุหลาบแดงทำให้เขาแตกกอเร็วบอนสีต้นเล็กๆที่เพื่อนๆมีอยู่นะคะอยากให้ต้นโตไวๆนะคะลองมาทำแบบนี้ดูนะคะแล้วถ้าทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆจะได้บอนสีที่ แตกกอเร็วแล้วก็สีก็จะสวยด้วยนะคะเพื่อนๆดูนะคะนี่คือใบเก่าแล้วให้ดูใบใหม่นะคะนี่ เห็นไหมคะ สีนะคะ สีก็จะสดกว่านะคะเพื่อนๆดูนะคะนี่ทำไว้นะคะ เห็นไหมคะสวยมากเลย นี่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันว่ากุหลาบแดงทำอย่างไรให้บอนสีต้นเล็กของเราเนี่ยแตกกอไว แล้วก็สีสด แบบสวยงามสวยแบบ ทันใจกันเลยค่ะไปดูกันค่ะ แต่นี่ค่ะ เพื่อนๆเตรียมน้ำร้อนมา1 ครึ่งแก้วแบบนี้นะคะไม่ต้องเยอะก็ได้ค่ะแค่พอร้อนๆนะคะให้พอที่ว่าเราสามารถชงกาแฟ ตัวนี้ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นยี่ห้อนี้นะคะเป็นตัวไหนก็ได้ที่เพื่อนๆหาได้มานะคะเป็นกาแฟสำเร็จรูปนะคะจะดีที่สุดนะคะหลังจากนั้นนะคะเพื่อนก็แกะแล้วละลายลงไปเลยค่ะ กาแฟสำเร็จรูปนะคะ จะได้ผลดี เนี่ยค่ะ รอจนน้ำร้อนเนี่ย กาแฟตัวนี้เย็นนิดนึงนะคะแล้วเราก็มาทำการ ผสมน้ำตัวนี้กันนะคะ สิ่งนี้ก็คือผงชูรสนะคะ ผงชูรสตัวนี้กุหลาบแดงก็จะไว้ทำต้นไม้โดยเฉพาะเลยค่ะ เพื่อนๆใส่ลงไปประมาณนี้นะคะ1ช้อนแบบนี้นะคะใส่ลงไปในน้ำ นั่นแหละค่ะ คนๆให้เข้ากันนะคะ เนี่ย นี่ค่ะ คนๆให้เข้ากันให้ละลาย ได้ที่นะคะ คนให้เข้ากันแบบนี้ พอดูว่าละลายได้ที่แล้วนะคะเพื่อน เพื่อนๆก็เอาน้ำกาแฟที่เรา ตั้งไว้เย็นแล้วนะคะ ใส่ลงไป นี่ค่ะ นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันแบบนี้ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆ นี่อันนี้คือเย็นนะไม่ได้ร้อนนะคะเพื่อนๆต้องสังเกตว่ากาแฟของเราที่เราจะมาใส่เนี่ยคือเย็นนะคะถ้าเย็นแล้วเรามาใส่ได้เลยค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ เราก็มาทำการรดต้นบอนสีของเรากันเลยค่ะ และนี่ค่ะ ทีนี้นะคะพอเราได้น้ำมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆเราก็ รดเพียวๆแบบนี้ได้เลยนะคะเอาสูตรเข้มข้นแบบนี้ได้เลยนะคะเพราะว่า สูตรนี้ไม่มีปัญหากับต้นไม้แล้วก็บอนสีของเราก็จะชอบด้วยนะคะเราก็รดลงไปแบบนี้เลยค่ะ เนี่ย อันนี้เราต้องการทำแบบเข้มข้นนะคะให้เขากัดสีสวย นี่ค่ะ แล้วเพื่อนๆหาอะไรรองเอาไว้แบบนี้นะคะ รองเอาไว้นะคะรองก้นกระถางเอาไว้นะคะเพื่อนเนี่ยรองเอาไว้อย่าให้น้ำรั่วนะคะเพราะว่าเราสังเกตว่า รอให้เขา ดูดน้ำจนแห้งนะคะแล้วค่อยเติมนะคะ นี่แหละค่ะพอเราทำไว้แบบนี้นะคะ แล้วค่อยหาน้ำมาราดอีกทีหนึ่งนะคะและนี่แหละค่ะต้นนี้กุหลาบแดงทำไว้ก่อนเหมือนกันนะคะสีก็จะสวยแล้วก็แตกกอดีมากๆเลยแต่ว่าเนี่ยเผลอไปนิดนึงนะคะหนอนกินไปนะคะหนอนกินใบ โอ้มีหนอนด้วยต้นนี้นะคะ เนี่ย แล้วก็เด็ดทิ้งไปเลยนะคะ หนอนเพราะว่าเขาสวยเขาอวบนะคะแล้วก็สีก็สวย แต่ที่สำคัญนะคะพอเริ่มจะหมดปุ๋ยแบบนี้นะคะเพื่อนเนี่ย อันนี้ เหมือนต้นนี้นะคะ กำลังแตกหน่อเพียบเหมือนกันนะคะเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมคะต้นเล็กๆเนี่ยเยอะมากๆเลยกำลังขึ้นมา แล้วถ้าเราอยากให้เขาสวยแบบนี้นะคะเพื่อนๆทำน้ำตัวนี้นะคะอาทิตย์ละครั้งได้เลยค่ะใส่ลงไปแบบนี้แหละค่ะ ง่ายๆนะคะ เนี่ย อันนี้แนะนำให้ทำกับสูตรบอนสีที่ต้องการเอาสีนะคะ สูตรนี้แนะนำให้ทำกับบอนสีที่ต้องการให้สีเข้มจัดนะคะเพื่อนก็จะออกมาสวยมากๆนะคะอันนี้เราก็ใส่ไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็รอให้สะเด็ดน้ำนะคะเนี่ยรอให้สะเด็ดน้ำ แล้วเราก็ค่อยหาน้ำมารดอีกทีหนึ่งประมาณนี้นะคะ ทำแบบนี้ง่ายๆค่ะอาทิตย์ละครั้งทำได้เลยนะคะเพื่อน แล้วเพื่อนๆไปวางตรงแสงแดดช่วงเช้านะคะ ให้โดนแสงแดดช่วงเช้านะคะสีก็จะออกมาสวยแบบนี้ค่ะ นี่ สีจะกัดสีแล้วก็สวยมากๆนะคะบอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆเทคนิคนี้นะคะลองไปทำกันดูนะคะใครที่อยากมีบอนสีสวยๆนะคะ นี่แหละค่ะเคล็ดลับง่ายๆนะคะโอเคค่ะส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆกุหลาบแดงนำมาแบ่งปันกันตลอดค่ะ โอ้สวยมากเห็นไหมคะนี่ต้นนี้ที่ก่อนทำไว้นะคะ แล้วก็ต้นเมื่อกี้ที่ให้ดูก็สวยนะคะแต่ต้นยังเล็ก นะคะ และนี่แหละค่ะผลลัพธ์ที่ทำเอาไว้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เขาก็เริ่มจะแตกใบขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนะคะแล้วก็สีก็จะสวยนะคะเหมือนกันเลย นี่ก็เหมือนกันนะคะ เนี่ย สีสวยมากค่ะ นี่ปลูกกับกะละมังนะคะเนี่ย กะละมังเล็กๆลูกละ10 บาทนะคะ ปลูกไว้แล้วก็แตกกอเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็แนะนำเพื่อนๆว่านะคะถ้าใครอยากให้สีสวยเพื่อนๆต้องเลือกบอนสีที่เข้ากับสีด้วยนะคะ เช่นสีแดงสีที่ต้องการเพิ่มสีฮุกหลงอะไรประมาณนี้ได้นะคะแต่บอนสีขาวๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ นี่แต่ก็แตกหน่อดีนะคะ นี่แหละค่ะผลลัพธ์เพื่อนๆลองมาทำกันดูนะคะแล้วก็ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่กุหลาบแดงนำมาแบ่งปันกันนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สีสวยมากเลยค่ะเนี่ย สูตรเพิ่มสีนะคะเนี่ยสวยมาก